ที่สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข 16 บ้านจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีพลเรือตรีเทิดเกียรติจิตแก้วผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินผู้แทนกองทัพเรือได้รับมอบพิธีส่งคืนพื้นที่โรงพยาบาลสนามศูนย์จันทร์ประชาร่วมใจและที่โรงพยาบาลสนามศูนย์บุรพาประชารักษ์โดยมีนายสุพจน์ภูเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์ประดิษฐ์ปัทวีศรีสุธารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองมีนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีมาร่วมส่งมอบในครั้งนี้ครับ สำหรับโรงพยาบาลสนามศูนย์จันทร์ประชาร่วมใจและโรงพยาบาลสนามศูนย์บุรพาประชารักษ์ได้มีการปรับปรุงสถานที่และปรับระบบบริการเพื่อป้องกันการแพร่กระจายและแยกโรคของโควิด -19 ที่แนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกวันก็ทำให้มีปริมาณเตียงของโรงพยาบาลไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ติดเชื้อ มีความจำเป็นต้องจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่จำเป็นจะต้องควบคุมเพื่อเฝ้าระวังอาการและควบคุมการแพร่กระจายเชื้อสู่ชุมชนของจังหวัดระยองและที่จังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการขออนุญาตพื้นที่จากกองทัพเรือในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์บุรพาประชารักษ์จังหวัดระยองให้บริการผู้ติดเชื้อมาตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2564 จำนวนทั้งสิ้นนะครับ 2,062 รายและที่โรงพยาบาลสนามศูนย์จันทร์ประชาร่วมใจจังหวัดจันทบุรีก็ให้บริการผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 กระทั่งถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 6,677 รายด้วยกัน ทางด้านของนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้บอกว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่เนี่ยเริ่มคลี่คลายผู้ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อก็ได้รับการดูแลรักษาที่บ้านแล้วก็แบบผู้ป่วยนอกก็เจอแจกจบนะครับขณะที่การฉีดวัคซีนเองมีความครอบคลุมค่อนข้างสูงคือเข็ม 1 และเข็ม 2 ตอนนี้ฉีดไปแล้วเกินร้อยละ 100 นะครับแต่ละจังหวัดก็สามารถที่จะเดินหน้าเข้าสู่การบริการเรื่องของโรคโควิด -19 แบบโรคประจำถิ่นประชาชนเนี่ยมีความพร้อมในการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลทุกระดับก็สามารถกลับมาให้บริการรองรับผู้ป่วยในภาวะปกติได้ก็เลยเห็นควรนะครับว่า จะต้องส่งมอบคืนพื้นที่โรงพยาบาลสนามเพื่อใช้ประโยชน์ด้านการฝึกต่อไปครับและก็ขอขอบคุณกองทัพเรือที่ให้การสนับสนุนภารกิจมาด้วยดีโดยตลอดครับ
ก็จากสถานการณ์การติดเชื้อหรือแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้รับทราบรับรู้แล้วว่ามีการแพร่ระบาดอย่างมาก โดยเฉพาะในจันทบุรีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดเลยเป็นแสนคนนะครับ เพราะฉะนั้นในการรองรับการรักษาพยาบาลเนี่ยในโรงพยาบาลของรัฐเองเนี่ยมี จำนวนเตียงที่ให้นอนเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่จะใช้โรงพยาบาลสนามมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับเราได้นำผู้ติดเชื้อนำมารักษาพยาบาลที่นี่ในจังหวัดจันทบุรีถึง 6,600 กว่ารายนะครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีณวันนี้สถานการณ์ได้เริ่มคลี่คลายนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับก็ศักยภาพในการดูแลรักษาในระบบเราก็ดีขึ้นนะครับมีที่รองรับได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามเลยอาจจะยังไม่ถึงจำเป็นต้องใช้นะครับจึงเกิดวันนี้ขึ้นก็คือการส่งมอบคืนโรงพยาบาลสนามเนื่องจากเป็นศูนย์ฝึกนะครับของทางทหารเรือด้วยนะครับเพื่อให้ทางทหารเรือนำไปใช้ประโยชน์ในการฝึกทหารเรือในลำดับต่อไปครับ